สวัสดียามเย็นครับ สวัสดียามเย็น พามาดูทุ่งนาข้าวนะอันเขียวขจีนะครับ เขียวขจีเหลืองอลามเนาะนะครับ ข้าวก็สวยมากเลยฮะรวงเสมอพรืบเลยนะฮะ ดูเลย รวงเขาสวยๆงั้นนะฮะ เหลืองแล้วนะฮะเหลืองแล้วนะครับ เสมอพรึบเลย นะฮะ บรรยากาศดีมากนะฮะบรรยากาศดีมากนะฮะ บางที่ฝนตกอยู่เนาะ ทุ่งนาอันแดนไกลนะฮะ หลายร้อยไร่เลยนะครับ นะฮะ ดูเขาฝนเนี่ยฮะ เขียวขจีเลยครับ นะด้านข้างก็มีดอกสโหน่ด้วยนะด้านข้างมีดอกสโหน่ด้วยนะครับนู่น ฝั่งนี้มีดอกสโหน่ด้วยนะนู่นนะโอ้ยออกดอกสโหน่ออกเยอะเลยออกเยอะเยอะเยอะ ออกเยอะมากเลยครับ บรรยากาศดีมากครับบรรยากาศดีมากเลยนะครับช่วงเย็นๆนะฮะ แดดร่มลมตกครึ้มฟ้าครึ้มฝนไม่ได้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะฮะฝนตกแล้วด้วยนะฮะ แต่ดูนาข้าวเขาเหลืองอลามเลยฮะดูนะ สุดลูกหูลูกตาเลยนะครับสุดลูกหูลูกตาเลยครับนะฮะ สวยนะสวยไหมสวยเนาะนะครับสวยมากเลยอะนะครับ สวยมากเลยนะครับ ทุ่งนาแดนนี้ข้าเคยไถทำ สองมือข้าเคยหว่านดำนะครับผมเนาะ สวัสดีครับขอบคุณมากครับ